บทแผ่เมตตาให้ตนเอง ก่อนที่เราจะทำการแผ่เมตตา ให้กับสรรพสัตว์อื่นๆนั้น เราควรแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อน จะทำให้ใจบริสุทธิ์ สะอาด สงบ หากทำได้ทุกวัน ใจจะมีอานุภาพ มีพลังมาก อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจ หลุดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด